เพื่อนๆ กัลยาณมิตรธรรมทุกท่าน ภาวะโรคร้ายก็ระบาดรุมเร้าไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ภาวะเศรษฐกิจก็แย่มาก ทุกคนประสบปัญหาหมดนะ เกิดความเดือดร้อนแร้นแค้นไปทั่ว แต่ถึงยังไงนะคะ ปานก็เชื่อมั่น และศรัทธาอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระตถาคตและคำของท่าน จะเดินรอยตามคำของท่าน แม้ว่าทุกขพิษภัยหรือว่าภัยพิบัติจะมา แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะปฏิบัติความเพียรเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เพื่อจะหลุดพ้น ถ้าเราไม่อยากทุกข์เราก็ต้องหลุดพ้นไปให้ได้จากทุกข์นี้ แต่เราจะไม่แล่นตามทุกข์ ถ้าเราแล่นตามทุกข์เราก็จะยิ่งก่อให้เกิดความทุกข์และสร้างผัสสะที่ไม่ดีต่อเนื่องต่อไป วันนี้นะคะ ปานก็เลยมีพระสูตรหนึ่งมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ พระสูตรนั้นก็คือ ปุพเพนิวาสานุสสติญาณ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่น บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่มีกิเลส ปราศจากอุปกิเลส เป็นธรรมชาติอ่อนโยน ควรแก่การงาน ตั้งอยู่ได้อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว เธอก็น้อมจิตไปเฉพาะต่อปุพเพนิวาสานุสสติญาณ เธอระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการคือ เธอระลึกได้นะคะ นี่คือพระสูตรนี้นะคะ ถ้าอยากได้พระสูตรเต็มๆก็ต้องไปหาอ่านเอานะคะ ขอให้ศรัทธาเรามั่นอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้านะคะ ปานเชื่อว่ายังไงเสียลูกพระพุทธเจ้าไม่ไปทางเสื่อมโดยแน่นอน สาธุค่ะ